สวัสดีค่ะ ก็กลับมากับเล่าเรื่อยเปื่อยกันอีกแล้วนะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยเราก็เอาความเชื่อแปลกๆ หรือว่าจริงๆแล้วอะสำหรับความเชื่อวันนี้แม่หมอคิดว่ามันไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่นะคะ ซึ่งมาเริ่มกันกับความเชื่อแรกเลยค่ะ ความเชื่อแรกเนี่ยเป็นความเชื่อเกี่ยวกับการนอนค่ะ ความเชื่อนี้เนี่ยคิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะคะ เป็นความเชื่อจากเกาหลีใต้ค่ะ ที่ว่าห้ามนอนในขณะที่เปิดพัดลมไว้ แม่หมอเนี่ยอยู่เมืองไทยบางทีเปิดทั้งพัดลมเปิดทั้งแอร์เลยนะคะ เพราะว่ามันร้อน แต่ว่าความเชื่อนี้เนี่ยเขามีคำอธิบายที่ค่อนข้างเป็นเหตุเป็นผลทางวิทยาศาสตร์นะคะ ว่าการเปิดพัดลมทิ้งไว้ตอนนอนเนี่ยสามารถทำให้เกิดภาวะอุณหภูมิร่างกายที่ต่ำกว่าปกติได้ แล้วก็บางทีเกิดภาวะขาดอากาศหายใจได้ค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ บางทีมันอาจจะมีความแตกต่างระหว่างประเทศไทยประเทศเกาหลี คือที่นั่นน่ะอากาศเย็นกว่าเมืองไทย ก็มันก็คงเป็นไปได้ค่ะ แต่สำหรับที่ไทยนะคะ บางทีแล้วแม่หมอคิดว่าเปิดไว้มันก็นอนหลับสบายดีค่ะ ถ้าไม่เปิดเนี่ยบางทีนอนไม่หลับเลยนะคะ ร้อนมาก ซึ่งพอเราพูดถึงเรื่องของการนอนแล้วเนี่ย มันจริงๆแล้วมันมีความเชื่อเกี่ยวกับการนอนหลากหลายมากเลยนะคะ เคยได้ยินกันไหมคะ เกี่ยวกับว่าควรจะหันหัวเตียงไปทางไหน ไปทางทิศตะวันออก หรือบางทีก็บอกว่าให้ควรหันไปทางทิศเหนือเนี่ย ซึ่งไอ้ความเชื่อนี้เนี่ย ตามคำอธิบายที่แม่หมอเคยได้รับมานะคะ ในตอนเด็กๆเนี่ย เขาบอกว่าถ้าหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันออกเนี่ย เวลาพระอาทิตย์ขึ้นมันจะสว่าง แล้วก็ทำให้เราตื่นมา แต่พอโตขึ้นมาค่ะ ก็รู้สึกว่า มันไม่เกี่ยวกัน ไม่ว่าจะหันหัวเตียงไปอยู่ทางไหนนะคะ ก็ตื่นสายได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เอาจริงๆแล้วเนี่ย คำอธิบายมันอาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ด้วย เพราะว่าแสงจะเข้าเนี่ย มันอยู่ที่หน้าต่างมากกว่าค่ะ หน้าต่างอยู่ทางทิศไหน ถ้าหน้าต่างมันอยู่ทางทิศที่แบบเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย โอเค แสงมันก็จะเข้ามา ก็แยงตาได้ แต่เราก็ปิดม่านได้นี่คะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันเท่าไหร่ละค่ะ ซึ่งเรากลับมาเรื่องความเชื่อดีกว่าค่ะ คือในญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าห้ามหันหัวเตียงหรือว่านอนหลับแล้วก็เอาหัวไปทางทิศเหนือนะคะ เพราะว่ามันเป็นทิศที่เวลาฝังศพหรือว่าตั้งศพเก็บศพอะไรอย่างเงี้ย มักจะหันหัวศพไปทางทิศเหนือค่ะ ซึ่งมันก็ไปคลับคล้ายคลับคลากับความเชื่อของทางฮินดูนะคะ ว่าเวลาที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ย วิญญาณของผู้เสียชีวิตจะออกจากร่างโดยที่มุ่งไปทางเหนือค่ะ ดังนั้นการนอนทางนั้นหรือว่าการเอาหัวนอนอะไปทางเหนือเนี่ย ก็คือการนอนเหมือนศพค่ะ มันเป็นการสื่อถึงลางร้าย แล้วก็ยังมีการอ้างอิงด้วยนะคะ ว่าแบบ เหมือนเป็นหลักการของวัสตูชัสตรา ที่บอกถึงการนอนแบบนี้ว่ามันจะได้รับผลจากพลังงานแห่งแม่เหล็กขั้วโลกเหนือ มันจะทำให้ปวดหัวได้ ซึ่ง ความเชื่อนี้เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่สิ เหมือนหลักการเนี้ยเนี่ย เขาก็บอกว่าที่มันเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าเราอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตร ถ้าเราเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรนะคะ อย่างพวกออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ย การนอนหันไปทางทิศเหนือเนี่ย ตามหลักการของวัสตูชาสตรานะคะ ซึ่งอันนี้แม่หมอก็ไม่รู้นะคะว่าเขาพิสูจน์ได้อย่างไรว่าคนเรานอนแล้วจะได้รับผลจากแม่เหล็กขั้วโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้เข้าไปศึกษาเรื่องนั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในแถบแอฟริกาเนี่ยปฏิเสธความเชื่อเหล่านี้เลยค่ะ บอกว่าหันหัวไปทางเหนือเนี่ยไม่ดีมันไม่ใช่ เป็นทิศตะวันตกต่างหากล่ะที่ห้ามหันไป ซึ่งเหตุผลก็จะคล้ายๆกับญี่ปุ่นกับทางฮินดูนะคะ แต่ว่าเรื่องหันหัวเตียงไปทางไหนเนี่ย เอาเงี้ยแม่หมอคิดว่ามันแล้วแต่ความสะดวกของเราตามความเชื่อของแต่ละคนละกันค่ะ สำหรับปัจจุบันเนี่ยแม่หมอคิดว่าเหมือนมันไม่ค่อยมีผลอะไรกับเราเท่าไหร่นะคะ เราก็ดูแบบเหมือนว่าประตูอยู่ตรงไหนบางทีหัวนอนมันก็จะไม่ควรไปอยู่ใกล้ๆประตูหรือเปล่า ถ้าสำหรับแม่หมอนะคะ และเรามาฟังความเชื่อถัดไปดีกว่าค่ะ คือความเชื่อนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับเรื่องทิศทางอยู่เช่นเคยค่ะ เรื่องนี้หลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินเช่นเดียวกัน ซึ่งมันเกี่ยวกับการก้าวเท้าค่ะ แม่หมอเนี่ยเคยโดนทักในวันที่รู้สึกว่าแบบซวยซ้ำซวยซ้อนเอาไปเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ย แล้วเพื่อนก็ถามว่านี่ออกจากบ้านก้าวเท้าซ้ายหรือขวาเนี่ยถึงซวย เออ คือเราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องว่าเราจะออกจากบ้านก้าวเท้าไหนใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้ว่าข้างไหนมันดีไม่ดีเหมือนกัน แต่ว่ามันมีความเชื่อของสเปนค่ะ ว่าอย่าเดินเข้าห้องด้วยเท้าซ้ายนะคะ เพราะว่าจะทำให้โชคร้ายค่ะ ซึ่งความเชื่อของสเปนเนี่ยไม่รู้ที่มาที่ไปนะคะ เพราะว่าพอแม่หมอไปเสิร์ชหาที่มาที่ไปเนี่ย แม่หมอเจอคำถามใน Reddit ที่น่าสนใจกว่าค่ะ คือตัวคนโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ใช่คนอิสลามนะ แต่ว่าอยากรู้ว่าทำไมพระอัลเลาะห์ถึงต้องมาสนใจเรื่องจะเข้าห้องน้ำด้วยเท้าข้างไหนด้วย คือมันแบบดึงดูดความสนใจแม่หมอสุดๆอะ เพราะว่าเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าจริงๆในศาสนาอิสลามเนี่ยมีพูดถึงการเข้าห้องน้ำด้วยเท้าไหนจะดีด้วยเท้าไหนจะไม่ดีด้วยเหรอ แม่หมอก็เลยหาต่อไปค่ะ ซึ่งก็มีคนมาโพสต์อธิบายแหล่งอ้างอิงนะคะ ว่ามันมีบัญญัติไว้จริงๆ คือคล้ายๆกับเป็นเรื่องของมารยาทมากกว่า จะเป็นมารยาทการไปมัสยิดหรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของอิสลามนะคะ เขาบอกว่าการที่จะไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เนี่ยควรจะ ก้าวเข้าไปด้วยเท้าขวาค่ะ และก็ก้าวออกด้วยเท้าซ้าย ซึ่งมันก็เลยกลับกันถ้าหากว่าไปห้องน้ำไปสถานที่เปิดหรือว่าไปทำอะไรส่วนตัวเช่นแบบตัดเล็บมือเล็บเท้าจะเริ่มทางซ้ายก่อนเสมอค่ะ ก็คือ รู้สึกว่าแบบการทำอะไรเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่การทำอะไร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นจะเริ่มทางซ้ายอะไรที่ทำกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันแบบเหมือนเป็นที่สะอาดเป็นที่บริสุทธิ์เนี่ย เขาจะเริ่มด้วยทางขวานะคะ ซึ่งที่แม่หมอยกมาเนี่ยคือแม่หมอ แปลคร่าวๆตามความเข้าใจของตัวเองนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะในแหล่งอ้างอิงที่เขาพูดมาเนี่ยเขาจะค่อนข้างมีศัพท์เฉพาะเยอะ คือแม่หมออ่านแล้วก็จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ค่ะ ถ้ามันผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนี้เนี่ยมันยังไม่จบค่ะ เพราะว่าไปเจออีกหัวข้อหนึ่ง อันนี้มันเป็นความเชื่อทางกรีกโรมันนะคะ เขาบอกว่ามันมีรูปปั้นหนึ่งที่มีชื่อเสียงคือรูปปั้นเท้าซ้ายค่ะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทางกรีกโรมันเนี่ยสนับสนุนให้ เริ่มทุกอย่างด้วยเท้าซ้ายนะคะ เพราะเขาถือว่าเท้าซ้ายหรือว่าด้านซ้ายเนี่ยเป็นด้านที่ด้อยกว่าด้านขวาค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรจะลุกจะยืนจะนั่งจะก้าวจะเดินเท้าขวาควรจะนำค่ะ หรือว่าเวลายืนเนี่ยเท้าขวาควรจะอยู่ข้างหน้าของเท้าซ้ายนะคะ คืออาจจะแบบเยื้องไปข้างหน้าหน่อย และไม่พอนะคะ จริงๆความเชื่อนี้เนี่ยมันมีเรื่องเล่าอ้างอิงด้วย เขาบอกว่ามันมีนิทานเก่าแก่เลยนะคะ ของทางกรีกโรมัน ชื่อเรื่องว่า Cloak and Daggers ซึ่งมันเป็นนิทานเก่าแก่จริงๆ แม่หมอเนี่ยหาไม่เจอค่ะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าพอหา Cloak and Dagger เนี่ยเจอแต่ซีรีส์กับเกมทั้งนั้นเลย แต่ว่าในคำอธิบายอ่ะเขามีเมนชั่นว่า มันมีตัวละครหลักในนิทานเรื่องนี้เนี่ยชื่อว่าลูเซียสนะคะ และลูเซียสได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นลา แต่ว่าไม่รู้เรื่องราวมันเป็นไงมาไงอะค่ะ ลูเซียสเนี่ยเหมือนไปแอบสะกดรอยตามกลุ่มโจรกลุ่มโจรหนึ่งคือแบบเหมือนอาจจะอยากเปิดโปงกลุ่มโจรนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ากลุ่มโจรนี้เนี่ยจับได้ว่าเจ้าลาตัวนี้สะกดรอยมา เพราะว่า ลูเซียสหรือว่าลาตัวเนี้ยลาลูเซียสนะคะ เหมือนจะก้าวแบบเหมือนน่าจะหนีไปหลบอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าเขาเริ่มก้าวด้วยเท้าซ้ายแล้วกลุ่มโจรเนี่ยเห็นแบบกีบเท้าซ้ายของลาตัวนี้ทำให้จับลาตัวนี้ได้ แต่ว่าจะพลัดจับผลูยังไงก็ไม่รู้ มันก็กลายเป็นว่า ตัวลาลูเซียสเนี่ยนำพาความชิบหายมาแก่กลุ่มโจรนี้ค่ะ เหมือนอาจจะไปไปมามากลุ่มโจรนี้โดนจับได้เหมือนกันเช่นเดียวกัน เพราะว่าเอาลาลูเซียสมา ขังไว้อะไรประมาณนี้นะคะ คิดว่าคิดว่าเฉยๆนะคะ เพราะว่าแม่หมอไม่ได้เจอเนื้อหา original ของเรื่องราวนี้ค่ะ แต่ว่าความเชื่อนี้เนี่ยมันมีการพูดถึงอีกหลากหลายนะคะว่าแม้แต่จักรพรรดิแห่งอาณาจักรโรมันออกเทเวียนออกัสตัสนะคะ ก็ยังเชื่อในความเชื่อนี้ค่ะ เขาระมัดระวังแบบเวลาใส่รองเท้าเนี่ย คือแม้แต่เวลาใส่รองเท้าข้างซ้ายนะคะ เขาจะต้องยื่นเท้าข้างขวาของเขาอะไว้ข้างหน้าเท้าข้างซ้ายอยู่เสมอ คือมันต้องนำก่อนนะ ข้างขวาต้องมาก่อน ดังนั้นแล้วพอแม่หมออ่านมาถึงขนาดนี้แล้วอะ ถ้ามันจะเชื่อกันขนาดนี้อะ เรามาลองเริ่มทำอะไรทุกอย่างด้วยเท้าข้างขวากันบ้างไหมคะ เผื่อว่าเราจะยิ่งใหญ่ เราจะมีโชคดีกับเขาบ้างค่ะ และเราก็มาต่อกันกับความเชื่อถัดไปนะคะ ซึ่งมันยังไม่พ้นกับเรื่องเท้าซ้ายเท้าขวาค่ะ ความเชื่อนี้เนี่ยเป็นความเชื่อจากทางฝรั่งเศสนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราเหยียบขี้หมาด้วยเท้าข้างซ้ายจะเป็นการดีค่ะ แต่ว่าถ้าเราเหยียบด้วยเท้าข้างขวาเนี่ยคือโชคร้ายนะคะ ซึ่งพอแม่หมออ่านความเชื่อนี้มาเนี่ย แม่หมอเอาไปรวมกับความเชื่อก่อนหน้านี้เลยค่ะ คือถ้าเขาบอกว่าเท้าขวาแห่งความสำเร็จของเราไปจุ่มขี้หมา มันก็เป็น มันก็ไม่ดีอะ เพราะว่าเราเอาความสำเร็จของเราไปจุ่มขี้อย่างเงี้ย คือ อืม ก็พอเข้าใจนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วที่มาที่ไปของความเชื่อนี้เนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อเท้าซ้ายเท้าขวาของอิสลามของกรีกโรมันอะไรเลยค่ะ เพราะว่าที่มาที่ไปของความเชื่อเนี้ยมันเกิดจากนิสัยที่แบบเหมือนช่างมัน let it be ของชาวฝรั่งเศสนะคะ คือคนฝรั่งเศสเนี่ยเป็นคนที่แบบเหมือนค่อนข้างปล่อยปล่อยแบบไม่ค่อยสนใจอะไรเห็นอะไรก็แบบช่างมันเถอะ บางทีแล้วเนี่ยอาจจะปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบถึงแม้ว่ามันจะดูขัดหูขัดตาแต่เขาก็ไม่เก็บไม่ทำอะไรให้เรียบร้อยรวมถึงขี้หมาด้วยค่ะ ดังนั้นมันก็เลยทำให้การเหยียบขี้หมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะปกติหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ หรืออีกนัยนึงเนี่ยเขาอาจจะทำให้เหมือนแทนที่จะทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยซวยเราเหยียบขี้หมาเนี่ย ก็ใส่ condition เข้าไปสิคะ ให้รู้สึกสบายใจว่า เอ้ย มันไม่ได้ซวยนะ เพราะว่าคุณเหยียบขี้หมาด้วยเท้าข้างซ้ายมันจะทำให้โชคดีนะ ซึ่ง อ้าว แล้วแบบ เหมือนถ้าเกิดมันเป็นกุศโลบายทำให้สบายใจเนี่ย ไม่รู้ว่าเขามีเก็บสถิติหรือเปล่านะคะว่าคนมักจะเหยียบขี้หมาด้วยเท้าข้างซ้ายเยอะกว่าข้างขวา เพราะว่ามันอาจจะเป็นเท้าที่เราไม่ระมัดระวังก็ได้ แต่ ยังไงก็ตามนะคะ ความเชื่อนี้เนี่ยแม่หมอไม่ค่อยชักชวนให้ทุกคนเอาตามแบบอย่างเหมือนการเริ่มทุกอย่างด้วยเท้าขวานะคะ อันนั้นน่ะรู้สึกปลอดภัย ยังไงแล้วเนี่ยไอ้เรื่องเหยียบขี้หมาจะเอาเท้าซ้ายไปพยายามไล่ตามเหยียบขี้หมาเนี่ยมันสกปรกค่ะ แล้วก็มันมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไม่เหยียบข้างไหนก็ตามอย่าไปเหยียบดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เราก็ขอจบเรื่องขี้หมาแล้วกันนะคะ มาต่อกันค่ะ เรื่องนี้ยังไม่พ้นกับเรื่องขี้ๆนะคะ เป็นเรื่องของขี้นกค่ะ เขาบอกว่าความเชื่อจากทางรัสเซีย เชื่อว่าถ้านกอึใส่จะโชคดี เพราะว่าเหตุผลที่เขาอ้างอิงมานะคะ เขาบอกว่าโอกาสที่ นกอ่ะจะอึใส่หัวใส่ตัวอะไรเงี้ย มันจะต่ำมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดขึ้นกับใครสักคนหรือเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แสดงว่าคุณเนี่ยโชคดีมากๆ เป็นแบบหนึ่งในพันหนึ่งในหมื่นเลยนะคะ อาจจะหนึ่งในแสนเลยด้วยก็ได้ ซึ่งความเชื่อนี้นะคะ แม่หมอบอกเลย แม่หมอ confirm เลยว่าไม่จริงค่ะ ประสบการณ์ส่วนตัวแม่หมอมีนะคะ คือวันหนึ่งอ่ะ แม่หมอเพิ่งอาบน้ำสระผมเลยนะคะ แล้วก็แบบเหมือนออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกลางซอย ระหว่างเดินเดินเนี่ย เราก็รู้สึกแหละว่ามันมีอะไรตกใส่หัว แต่ก็แบบเหมือนเอามือถือส่องเนาะ คือไม่ได้แบบเปิดกล้องส่องนะคะ คือแสงสะท้อนจากมือถือเนี่ย เพราะมันดำๆใช่ไหมคะ ก็ดูก็มองไม่เห็นน่ะ แต่ว่าคือก็ไปซื้ออะไรจนเสร็จอะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ อืม เหมือนมีคนมองเราแปลกๆ ขณะที่เดินกลับบ้านนะคะ แม่หมอก็แบบลองจับดู ลองจับดูแล้วก็แบบ เฮ้ย ผมมันเป็นก้อนๆน่ะ เราจับจับปัดปัดดูเงี้ยใช่ไหม แล้วก็มันก็เหนียวเหนียวแบบหยุ่ยๆไงไม่รู้อ่ะ แบบแม่หมอรู้สึกแทบกรี๊ดเลยค่ะ คือเพิ่งสระผมเพิ่งไดเสร็จ ต้องกลับบ้านมาสระอีกรอบนึงนะคะ ดังนั้นเนี่ยความเชื่อเนี้ยแม่หมอบอกเลยว่าต้องใช้วิจารณญาณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ มันแบบมันไม่โชคดีค่ะ มันโชคร้ายค่ะ แล้วก็ จากประสบการณ์ส่วนตัวแม่หมอยืนยันมากเลยค่ะ ว่า ไม่ใช่โชคดีแน่นอนค่ะ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นที่ดีๆหลังจากนั้นด้วยนะคะ โอ้ยพูดแล้วแม่หมอก็นึกถึงประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับนกค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาจบที่ความเชื่อสุดท้ายของวันด้วยเรื่องของนกเลยละกันค่ะ นกนี้คือนกฮูกค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อของทางอียิปต์นะคะ ทางอียิปต์เนี่ยบอกว่านกฮูกเป็นสัญลักษณ์ของลางร้าย แล้วก็จะนำพาข่าวร้ายหรือว่าความตายมาให้แก่ครอบครัวของคนที่พบเห็นค่ะ แม่หมออ่านความเชื่อนี้แล้วปุ๊บเนี่ย คือด้วยความที่เราเคย research เกี่ยวกับเรื่องเทพเจ้าอียิปต์มาเพื่อทำแบบ Holy Miss Holy Miss ตอนแบบไพ่สำรับ Thoth Tarot ใช่ไหมคะ เขาจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าอียิปต์อยู่ แม่หมอก็ search มา เพราะว่าแม่หมอรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะทางอียิปต์เขาจะมีเทพเจ้าแทนด้วยสัตว์นั้นสัตว์โน้นสัตว์นี้นะคะ แม่หมอก็เลยไปดูเทพเจ้าที่มีหัวเป็นนกฮูก และก็เจอค่ะ คือมันจะมีนกฮูกเนี่ยเป็นตัวแทนของเทพีอมิต ซึ่งเทพีอมิตเนี่ยบางทีก็บอกว่าไม่ใช่เทพเจ้านะ แต่ว่าเป็นปีศาจ คือหน้าที่ของเธอเนี่ยเป็นผู้ที่กลืนกินวิญญาณที่รออยู่ที่ห้องพิพากษาของเทพีมาต ที่วิญญาณผู้เสียชีวิตเนี่ยจะต้องไปท่องคัมภีร์ Book of the Dead สาบานตนว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีไม่เคยทำผิด แล้วก็ไปชั่งน้ำหนักหัวใจกับขนนกของเทพีมาอัดนะคะ ซึ่งถ้าใครไม่ผ่านเนี่ยก็โดนสวาปามโดยเทพีหรือว่าปีศาจอมิตร ผู้ที่ถูกแทนด้วยนกฮูกนั่นเอง ซึ่งพอความเชื่อเกี่ยวกับนกฮูกที่มันเกี่ยวกับความตายเกี่ยวกับโลกหลังความตายอย่างนี้เนี่ย แม่หมอนึกถึงของทางบ้านเราเลยค่ะ ว่ามีนกที่คล้ายๆกัน ซึ่งก็คือนกแสก แล้วก็นกแสกเป็นนกกลางคืนเหมือนกันด้วยใช่ไหมคะ อืม บางทีแล้วความเชื่อมันอาจจะลิงก์ลิงก์กันมาก็ได้นะคะ มันมีการเชื่อมโยงกันอยู่ค่ะ และก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องราวความเชื่อใน อี พี นี้ที่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยความเชื่อในวันนี้แม่หมอรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แปลกเท่าไหร่เลย คือแม่หมอรู้สึกว่าหลายๆความเชื่อที่ยกมาในวันนี้เนี่ย เมืองไทยเราเองก็มีความเชื่อแบบนี้ใกล้ๆเคียงกันค่ะ และก็แค่หาข้อมูลมาเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนที่มาของความเชื่อแต่ละความเชื่อที่แม้ว่าเราจะรู้อยู่แล้วหรือว่าเราอาจจะยังไม่รู้มาก่อนที่อื่นเขาเชื่อเขามีที่มาอะไรยังไงนะคะ แม่หมอก็คือเอามาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังค่ะ ซึ่ง ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวแม่หมอก็จะหาความเชื่ออื่นๆมาเล่ากันอีกค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยแม่หมอจะต้องรีบไปก้าวเท้าขวา ไปซื้อหวยเพื่อความสำเร็จของตัวเองแล้วค่ะ เผื่อว่าใช้ทริคนี้ใช้ทริคเท้าขวาเนี่ยมันจะทำให้การซื้อหวยของแม่หมอเนี่ย สำเร็จขึ้นมาได้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเอาใจช่วยกันด้วยค่ะ แล้วก็บางทีแล้วไปลองกันก็ได้นะคะ เผื่อว่า ทุกคนได้ลองทำแล้วประสบความสำเร็จค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ